ท่านผมว่าแล้วมีคนวิ่งมาหลังผมผมจริงด้วย โอ้เฮ้ย จะเอาเครื่องนี้ต่อเหรอจ๊ะหนุ่ม เอาเต้นโตอย่างนี้ก็ ล้มสองกอตีตีโบก ก็ได้แต่ไม่อยากเปลี่ยนไหนๆก็เล่นมาแล้วเดี๋ยวรอดูว่าบ่ายจะไปอะไรกันต่อ อาจจะไปบอลแลนด์ก็ได้บ่ายเดี๋ยวผมดูเล็กก่อนแล้วกัน อือหือดูหมอก โทเทมไฟกูโอ้ โอ้ เฮ้ยแตกกันแต่ต้นเกมมึงตายแล้วที่สี่ชัวร์ไม่ต้องสืบอะ ตัวฟรี ตัวฟรีใครๆก็ชอบ โทเทมไฟกูแตกแล้วแต่กูทำใจแล้วเฮียไม่ได้ใช้แน่นอน เพราะฉะนั้นก็ลาก่อนนะลูกบ๊ายบายไซโยนาระครับเบบี ได้ได้แผลหนึ่งคนแล้วก็ล้มไปหนึ่งคนผมว่าไม่ได้แย่นะสำหรับต้นเกมอะ ต้นปั่นจะเสร็จแล้วนะ ไม่เสร็จหรอกไม่ไม่ใช่จะเสร็จหรอกแต่ปั่นไปเยอะละ ไม่เป็นไรกูไม่สนใจมึง กระทืบแรงนี้ให้ใช้ไปก่อน ว่ากูไม่เห็นจริงๆหรอเมื่อกี้กูแค่ไม่ได้มองมึงมึงไม่มีค่าในสายตากูตอนแรกไงเข้าใจว่าไม่มีค่าในสายตากูอะแค่นั้นเอง ไม่โดนไหม เพราะเราต่างไม่ได้เราไม่ต้องพับ อืมก็แค่นั้นน่ะไอ้เหี้ยมันก็ไม่ยากปะวะ โอ้ยได้นี่เราเว้ยมีดบินเว้ย จะตายละโทเทมไฟผมกำลังจะระเบิด ฉีกว่ะ จะตายรอบหน้าแตก เบาะทีนึงไปเพื่อนเบาะหลังไปอยู่ไหน เบาะโอ้ยเฮีย เช็ด หมดเวลาไอ้สัตว์ timing หมด ตีไงมึงไอสัตว์เวลามันจะหมดแล้ว แหวนสองคอสามสิบหก โทเทมมึงไม่แตกได้ยังไง กูถามจริงๆ พวกมึงก็เห็นแล้วไม่ใช่เหรอว่าโทเทมกูอยู่ตรงนี้มึงยังไม่พังกันอีกเหรอ ฮะ มึงไม่วิ่งมาพังกันอีกเหรอ ไอ้โทเทมมันที่กั้นหน้าต่างนะมึงมันเล่นยากกับพวกมึงไม่ใช่เหรอไม่มาพังล่ะ พังกันวะ เห็นคนหนึ่งซ้าย เครื่องนี้ปั่นอยู่เดี๋ยวเคลียร์เครื่องก่อน เข็มแดงเหรอวะ ทีเดียวล้ม ป๊อดหลังเนาะเนาะไปนอนๆเข้าไปที่หลังครับ อันนาโตหวาน เครื่องในมีคนปั่นเดี๋ยวผมเคลียร์เครื่องในแล้วกัน เดินอยู่ข้างบนหัว กุลุงกิริงกุงกิงฟลิปฟลิป ตับไปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวพังเครื่องนี้ด้วยไม่ต้องมีกระทืบแรงหรอกเครื่องนี้มันตับนิดเดียว อ๋อ อ๋อเรียบร้อย มาแตะเครื่อง มาแตะเครื่องกูว่าแล้ว ว่ากูไม่รู้จริงเหรอวะกูไม่ได้โง่นะเว้ย คน แน่แน่ เรียบร้อยไอสัตว์ไม่ต้องเล่นกูพูดเลย รู้จักโอปป้าปะล่ะเอ้ยเครื่องจะเสร็จแล้วเว้ย แล้วก็ปั่นต่องดสินเชื่อด้วยสัตว์ได้เลย ของกูมีกูได้ใช้แน่นอนกระทืบเครื่องแรง <laughs> พูดเลยว่ากูได้ใช้ ขอโซนสักหน่อยแล้วกัน วางเครื่องกลางก่อนเอาให้มันดับสนิท ดับสนิทตลอดคืน หืม อะไรอ่ะนะมันแอนิเมชันบั๊กก่อนว่าอะไร โดนเป็นแก๊กหนึ่ง พัง แล้วโซนต่อเปิดตู้เก็บของไปโซนใหม่ กริ๊งกุ๊กกิ้งกุ๊กกริ๊งเรียบร้อยแล้วช่วยละแต่เครื่องเหมือนเดิม อืม นั่นผมว่าแล้วมีคนวิ่งมาหลังผมจริงๆด้วย โอ้เฮ้ย จะเอาเครื่องนี้ต่อเหรอจ๊ะหนุ่ม เอาเส้นตรงอย่างนี้ก็ ล้มสองกอสี่สิบหก โอ้ กูถามมาแล้วจะเอาเครื่องนี้ต่อเมื่อไหร่สัตว์มึงก็มาดิวะ จั่ว จ้าในกอยอะ กูถามแค่นั้นแหละมันก็แค่นั้นน่ะถ้ามึงจะเอาต่อมึงก็มา ดึงแล้วด้วยไม่เป็นไรกูพังต่อไอ้สัตว์เครื่องจะดับแล้วมึงจะมาต่อมึงก็มามันก็แค่นั้นน่ะ ที่จะมาแตะเครื่องนี้เนาะดับไป ที่มาช่วยคนหนึ่ง ไม่ช่วยวะ ถ้าช่วยเขาต้องแตะเครื่องแน่นอนเพราะเขาไม่อยากเสียเครื่องไปมากกว่านี้แล้ว น่าจะเป็นข้อดีกับเราเพราะว่าเราก็สามารถพังใหม่ได้ ตอนนี้ก็เยอะเหมือนกันนะ แต่ถ้าเขาไม่ช่วยก็ปล่อยตายเลยก็ได้เพราะผมจะอยากได้คนหนึ่งก่อนแน่ๆตอนเนี้ย คนนี้เป็นช่วงช่วงกลางเกมแล้ว ดู อะไรของพวกมึงทำทำไมหนุ่ม มีทางหลังแหละผมรับวิรอผมไม่รีบแล้ว นี่ก็แย่ หนึ่งคน ลุกเอง ตามแป๊บ คนวิ่งตามมีคนวิ่งตามกูได้ยินเสียง เฮ้ยไม่โดนนี่เลย น้าเอ๋สวัสดีครับ เดี๋ยวข้างบนเหรอวะมึงเพิ่งมาโนเดนไฟกูในช่วงกลางเกม อ๋อฝั่งนี้ แผลฟรีใครก็ชอบปะวะ ล้ม ล้มแน่นอนผมพูดเลยคนนี้ล้มแน่นอนถ้าผมคุมดีๆล้มปะล่ะ ทันล้มปะวะ เรียบร้อยกูบอกแล้วว่าล้มแน่นอน นักทำนายน่ะทำนายไม่ค่อยพลาดหรอกนะกูบอกไว้ก่อน อย่างนี้กูก็คาดการเกมเก่งนะครับ อย่ามาซ่ากับพี่ให้มากถ้าน้องยังไม่อยากแตกนั่นไงตายแล้วหนึ่งคน too easy bro too easy เสียงสกายนี่เข้ามาในหัวกูเลย ตามไปซักเริ่มนะ แทงหลังน่าจะไม่มีแล้วเพราะเมื่อกี้ฮิวไปแล้ว เอ้ยมึงก็จะเอาแค่นี้ต่อเนาะได้ไม่เป็นไรกูกระทืบใหม่ได้กูไม่ซีเรียส กระทืบเครื่องแรงไปก่อน เติมสต็อก นี่เกยอ่ะแปดอันก็พอแล้วก็คุ้มอยู่อะขาดแปดอันก็ต้องใช้อะ ของมาต้องกินต้องใช้อะนนนนปั่นไปเลยเครื่องนู้นอะถ้ามึงปั่นเสร็จเครื่องนู้นเมื่อไหร่แล้วมันเหลือแค่นี้มันก็จะง่ายขึ้นเยอะเลย ปล่อยตาย แต่เครื่องกูไม่กูไม่ฟังกูไม่กูไม่ให้อ่ะเครื่องนี้กูไม่ให้อ่ะ ตายสอง ไม่เจ็บไม่เจ็บยังไม่เจ็บ มานี่ไอ้หนุ่ม นี่ไงสัตว์กูบอกแล้วว่ายังไม่เจ็บมานี่ก่อน ตาย ไอ้คนแรกเม็กเม็กเม็กไปไหนวะไม่เจอไม่เป็นไรแขวนสามแล้วกันเอา confirm คนนี้น่าจะมีลูกเองแล้วก็น่าจะเสียลูกเองไปเรียบร้อยแล้วในช่วงตอนแขวนเสาตอนนั้น แล้วก็ตายแล้วด้วยใช่ เพราะฉะนั้นกูไม่ซีเรียสถ้ากูเจอหลุมก่อนกูก็กูก็สบายอ่ะปิดหลุมเอาแต้ม ถ้าไม่เจอก็ไม่เป็นไรเพราะไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้น หลุมจงเปิดออกครับ หลุมไปเปิดไหนวะ ฝั่งนี้เหรอหรือว่าฝั่งบ้านเล็ก เปิดฝั่งบ้านเล็กอย่างเงี้ย เขาลงได้ น่าจะรอผมอยู่ที่หน้าหลุม อีกาขึ้นป่ะน่ะนี่เสียงหนึ่งแควก อีกาไอ้ตัวนี้ลงมา ผมไม่ได้เสียงหลุมอ่ะ ไม่ได้เกิดนี่เหรอ ผมเกิดไหนวะ ฝั่งไอ้ฝั่งเราเกิดป่ะฝั่งของเดมไฟตรงนั้นป่ะ หลุมก็ไม่เกิด อยู่ข้างบน หลุมไม่ได้เกิดฝั่งนี้ไม่ใช่หรอมันไม่น่าเกิดบนนะ เกิดบนจริงเหรอ อ๋อ อ๋อหลุมเกิดนี่ไอ้เหี้ยเอ้ยไม่คิดว่ามันจะเกิดตรงเนี้ย แต่แล้ว quest กูก็ผ่านมาทีนึงเก็บสาม กับตัวที่เล่นไม่เก่งมาทีหนึ่งเล่นแทบตายก็ไม่เก่งมาเล่นยากว้าว สองหมื่นเก้า ว้าวว้าวว้าวรอดอีก
I'm the bad guy. Duh.